สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่หนึ่งกรกฎาคมปีหกแปดนะครับ วันนี้ก็เช้าวันหวยออกนะครับเนาะวันนี้วันอังคาร วันนี้วันดีนะครับเนาะวันดี วันนี้วันศึกใหญ่ศึกเงินแสนนะครับ ที่หลายคนรอคอยนะครับเนาะมาถึงแล้ว ใครรอ ใครหาข้อมูลได้ดีๆเด็ดๆแล้วก็จัดเลยนะครับเนาะรีบจัดเลยแนวทางรัฐบาลไทยนะครับเนาะวันนี้ก็มาย้ำหวยย้ำ <coughs> แนวทางรัฐบาลของบ่าวสารคามนะครับเนาะเช้าวันหวยออก ถือว่าถือว่าส่งเข้าห้องสอบนะครับ ส่งเข้าห้องสอบให้ทุกคนสอบผ่านนะครับตอนเย็นก็ถูกหวยรวยเงินไปด้วยกันนะครับเนาะเช้าวุ่นวายสายตื่นเต้นเย็นรับทรัพย์นะครับเนาะเย็นรับทรัพย์ไปด้วยกันก็ประมาณนี้นะครับเนาะวันนี้ก็เหมือนเดิมครับเนาะพันรุ่นไม้อาหารปลาเหมือนเดิม เส้นปลานะครับเนาะเส้นปลาคอยหวยที่เราให้ไปก็ให้ตรงกับเลขที่กองฉลากหยิบลูกบอลมานะครับเนาะที่เราให้ไปเป๊ะๆเลยนะครับ ก็วันนี้ก็บ่าวสามมีแนวทางของเลขของบ่าวสารคามย้ำให้ครับเนาะย้ำให้เผื่อมีคนแคปไว้แล้วลืมนะครับเนาะแคปไปหลายวันแล้วลืมให้หลายวันหลายงวดไอ้หลายวันผ่านมาแล้วลืมแคปไว้ลืม ก็งวดนี้ใครงบน้อยนะครับสองคู่จัดไปครับเนาะใครตามเราทำบ่าวสารคามสองคู่นี้เน้นๆนะครับเนาะใครงบน้อยจัดไปเลยใครงบน้อยนะครับเนาะบ่าวสารคามให้แนวทางไปนะครับเนาะต้นงวดไปบนล่างเน้นบนนะครับแนวทางบ่าวสารคาม บนล่างเน้นบน เด่นศูนย์รองห้านะครับเนาะเด่นศูนย์เด่นห้าก็ว่ากันไปนะครับเนาะแต่เน้นบนนะครับเนาะบนล่างเน้นบนเลย จับคู่ให้หกคู่นะครับเนาะจับคู่ให้หกคู่ คือศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ดนะครับศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ดแล้วก็ถ้าห้ามาก็ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสามนะครับหกคู่หกคู่นี้ให้เน้นไปที่ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ดแล้วก็ห้าศูนย์นะครับศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์เน้นให้สามคู่นี้นะครับเนาะแต่ก็ใครไม่ชอบที่บอกสามเน้นให้ก็อีกสามคู่ที่เหลือคือศูนย์สี่ ห้าหนึ่ง ห้าสามนะครับบอกใครบอกว่าบอกสามเน้นไม่แม่นชอบสามคู่นี้มากกว่าก็จัดไปนะครับเนาะศูนย์สี่ ห้าหนึ่ง ห้าสามจัดไปบอกสามซื้อหมดนะครับแต่ว่าจะหนักตัวที่ตัวเองเน้นนะครับเนาะหกคู่นะครับเนาะถ้าหกคู่นี้ไม่ทำงานนะครับ ก็มาที่ตัวกันสองคู่คือห้าเจ็ดกับห้าสองนะครับ ห้าเจ็ดกับห้าสองถ้าหกคู่นั้นไม่ทำงานนะครับเนาะ แต่คาดว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดครับเนาะมาไม่ถึงแน่นอนนะครับตัวกัน มาไม่ถึงแน่นอน อยู่ในหกคู่นั้นแน่นอนนะครับเนาะ ก็ทั้งงบน้อยนะครับสองคู่เน้นๆก็คือศูนย์สามกับห้าศูนย์นะครับ งบน้อยจัดไปครับเนาะศูนย์สามกับห้าศูนย์ สองชุดนี้สองคู่นี้นะครับเนาะจัดไปเลย พอบางคนก็ตามหลายเซียนหลายอาจารย์นะครับเนาะ หลายสำนัก อยากได้ของบ่าวสามสักคู่สองคู่ก็ ศูนย์สามกับห้าศูนย์นะครับ จัดไปครับเนาะจัดไปสองคู่นี้ แล้วก็มาที่ชุดสามตัวครับเนาะชุดสามตัวของบ่าวสารคาม มีเก้าชุดนะครับชุดสามตัวเก้าชุด มีหกศูนย์สามหกศูนย์เจ็ด หกห้าศูนย์นะครับ แล้วแปดศูนย์สามแปดศูนย์เจ็ด แปดห้าศูนย์ แล้วก็ห้าศูนย์สามห้าศูนย์เจ็ด ห้าห้าศูนย์นะครับ เก้าชุด ส่วนหลักร้อยที่เป็นศูนย์บ่าวสามจะซื้อคนเดียวนะครับเนาะ ซื้อคนเดียว หลักร้อยบ่าวสามมีหกกับแปดกับห้ากับศูนย์นะครับเด่นที่สุด ชนกันแล้วก็เด่นที่สุดนะครับเอาสามคัดมาให้แต่บางจับคู่ให้แค่สามหลักนะมันจะเยอะไป ส่วนตัวนอกรอบบ่าวสามจะซื้อคนเดียวครับบ่าวสามจะเอาศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์ศูนย์เจ็ด แล้วก็ศูนย์ห้าศูนย์นะครับ ซื้อคนเดียวเนาะ ชุดสามตัวลงทุนน้อยกำไรงามนะครับเนาะ ซื้อนิดๆหน่อยก็เป็นเงินเป็นทองนะครับเนาะบ่าวสารคามจัดไป ถ้าใครตามบ่าวสามก็ให้เน้นไปที่หลักหกกับหลักแปดนะครับ หลักหกก็คือหกศูนย์สาม หกศูนย์เจ็ด หกห้าศูนย์ หลักแปดก็แปดศูนย์สาม แปดศูนย์เจ็ด แปดห้าศูนย์ สอง สองหลักนี้เป็นชุดเน้นนะครับเนาะ บ่าวสามชอบที่สุดขีดเส้นใต้ให้แดงๆครับเนาะใครตามแนวทางบ่าวสารคาม ก็วันนี้ก็มีฮานอยด้วยครับเนาะมีแล้วก็ต่อที่ฮานอยแต่ถ้าถ้ามีเวลาก็จะลงในช่องชุมชนให้นะครับเนาะเพราะว่าวันนี้เป็นศึกใหญ่ศึกเงินแสนก็ หลายๆคนไม่ค่อย สนใจกันเท่าไหร่ คนจะแห่มาที่ศึกใหญ่กันหมดนะครับเนาะ แต่บ่าวสามได้หมดทุก ทุกนั่นนะครับเนาะ ทุกอย่างเลยทั้งนอยลาวไทยนะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับเนาะ ส่วนเลขฝันครับเนาะว่าความบ่าวสามว่าจะไม่พูด พูดเลยดีฝ่านะครับเนาะ เลขฝันครับเนาะบ่าวสารคาม ฝันหลายวันแล้ว ได้คู่เดียวครับเนาะถ้าใครฟังอยู่ถ้าใครฟังจนจบน่าจะรู้ครับเนาะ เก้าแปดนะครับบ่าวฝันได้เก้าแปดฝันหวยออกเก้าแปด ดูจะเป็นยังไงจะฝันแม่นไหมบ่าวสาม ลงให้นะครับเนาะเก้าแปดนะครับ ทางบ่าวสารคามฝันฝันดีครับเนาะฝันดีมาก แต่บางคนก็บอกว่าถ้าฝันว่าหวยออกแล้วมันจะไม่ออกครับเนาะก็ลองดูครับเนาะเก้าแปดนะครับ ไปได้ทั้งบนและล่างครับเนาะฝันว่าเก้าแปด ได้สองตัวมีคนบอกว่าหวยออกเก้าแปด ก็ลองกลับหัวไว้นะครับเนาะเก้ากับหกก็อันนั้นเป็นตัวเดียวกันลองดูครับเนาะลองดู สายเลขฝันลองดูไม่เสียหายนะครับ สายเลขฝัน เก้าแปดนะครับคู่เดียวเลยดูที่จะแม่นเหมือนงวดที่เคยฝันออกหกศูนย์ไหม งวดนั้นหกศูนย์เต็มๆครับเนาะฝันงวดนู้นฝันว่า สร้างบ้านใหม่บ้านยังสร้างยังไม่เสร็จเลย ไปขอบ้านเลขที่ได้แล้วได้หกศูนย์งวดนั้นเข้าเต็มๆครับเนาะเมื่อปีที่แล้วบางทีจะไม่ผิดนะครับเนาะ เที่ยวนี้ฝันว่าหวยออกเก้าแปดนะครับ เก้าแปด ลองดูนะครับเนาะลองดู ใส่เลขฝันนะครับ ก็ท้ายคลิปก็เหมือนเดิมครับเนาะขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเงินนะครับเนาะวันนี้ก็ขอให้ทุนสอบผ่านกันทุกคนครับเนาะที่ก็ส่ง เอฟ ซี เข้าห้องสอบนะครับค่อยสอบผ่านถูกหวยรวยเงินไปด้วยกันใครยังไม่เคยถูกหวยรวยเงินก็ ไม่ถูกหวยมาข้ามปีก็ปลดล็อกให้ได้นะครับเนาะปลดล็อกให้ได้ บางคนข้ามปีแล้วปีนี้ จะครึ่งครึ่งปีแล้วครับเนาะก็ไม่ถูกยังไม่ถูกหวยเลย ก็จัดไปครับเนาะจัดไป ถูกจากสำนักไหนก็แล้วแต่ครับเนาะค่อยปลดล็อกให้ได้ก็พอ ถูกหวยรวยเงินไปด้วยกันนะครับเนาะเช้า ตอนเย็นค่อยสอบผ่านกันทุกคนได้กินชาบูหมูกระทะกันทุกคนครับเนาะ หลังจากกิน น้ำพริกได้กินปลาทูมานานก็ สมหวังกันทุกคนตอนเย็นครับเนาะก็ฝากไว้คลิปนี้นะครับทุกคนเฮงๆรวยๆเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ